んあ、はい。はい。うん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 。見て、スカパーもね。
อืม
Natto Chan โรเม่ครับ Natto Chan โรเม่ใช่ไหมครับคิดถึงนั่นนะ
โอ้โห จ้าง30,000 เยนเลย
<laughs>
โอเค
はい。えちゃん อธิบายที่หลังให้หน่อยนะ
โอเค
โอเคนะคะทุกคนเอก็กลับมาจากหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้เอได้ไปหาคุณหมอเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการทำอิกซี่ของเอเริ่มต้นจากอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นระหว่างที่เราจะเมาท์มอยเรื่องการทำลูกของเอในวันนี้นะคะ นี่ เอมีมะม่วงค่ะ มะม่วงโอกินาวานะคะ ซื้อมาจากร้านเวียดนาม เดี๋ยวเราจะมากินมะม่วงเปรี้ยวกันนะ ที่สำคัญ เอจะทำ น้ำปลาหวานนะคะกะปิน้ำปลาหวานด้วย ซึ่งขอบอกก่อนว่าทากะนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินกะปินะ ถามว่ากินกะปิได้ไหมก็อาจจะ ชิมเนี่ยได้ แต่ว่าให้แบบมีรสกะปิจริงๆอาหารพวกนี้ทากะจะไม่ค่อยชอบนะ แต่อันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เอทำเมนูกะปิน้ำปลาหวานในญี่ปุ่นนะ ก็เดี๋ยวจะให้ทากะลองชิมด้วยว่า กะปิน้ำปลาหวานเนี่ยของเออะค่ะ ถ้าค่ะจะชอบไหม งั้นเดี๋ยวไปดูส่วนผสมนิดหน่อยกันค่ะก่อนเลยค่ะ
นี่ก็มีนะคะพริกแห้งพริก สดนะคะ มีหอมแดงไทย มีกุ้งแห้งนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็กะปิเวียดนามค่ะ เดี๋ยวเออาจจะทำไม่ได้เผ็ดแบบมากนะคะ เพราะว่า เอก็ไม่อยากปวดท้องเกินไปด้วย แล้วก็ให้ทากะกินด้วยก็เลยเผ็ด เบาหน่อยนะ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ไปกินมะม่วงกัน
เอานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลย น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวใส่ น้ำตาล มะพร้าวลงไปเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ถ้ากลับไป Uber นะคะ หลังหาหมอถ้ากลับออกไป Uber อีก แล้วก็กำลังจะกลับบ้าน เอคิดว่าหลังจาก ทากะเสร็จ Uber ก็คงมาพอดี ให้ทากะชิมด้วยเลย ก็วันนี้นะที่เอไปหาหมอมานะคะ ก็เจอคุณหมออันดับแรกเลยนะคะ คุณหมอก็ ตรวจภายในนะคะ ว่าตอนนี้ช็อกโกแลตซีสต์เอเป็นยังไงบ้าง ซึ่งหมอบอกว่า ยังอยู่ในระดับเหมือนเดิม คือไม่ได้แย่ลงนะคะ สามารถทำ ICSI ได้ ใช่ไหมคะ แล้วหมอก็ได้นัดวัน เริ่มฉีดยา กระตุ้นไข่ตกวันที่ 21 นะ กระตุ้นไข่ก็คือปกติอะในรอบเดือนแต่ละเดือนของผู้หญิงอะค่ะ ก็จะมีไข่ตก 1-2 ฟองนะคะ โดย ทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าการที่เราจะทำเด็กหลอดแก้วนี่ก็คือจะมีการกระตุ้นให้ไข่ตก มากขึ้นนะคะ โดยที่เอจะต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลทั้งหมด 6 วันติดกันนะคะ เพื่อ กระตุ้นให้ไข่ตกมากขึ้น ใช่ แล้วก็วันที่ 26 คุณหมอก็จะอัลตราซาวด์อีกทีนึงว่าการกระตุ้นไข่เนี่ยทำให้เอแบบมีไข่ตั้งต้นได้กี่ฟอง ฉะนั้นในช่วงวันที่ 21 ถึงวัน ที่ 26 อะค่ะ เป็นช่วงที่เอจะต้องแบบทานอาหารดูแลสุขภาพอะไรให้มากขึ้นอีกนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้น เหมือนกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วอะที่เอทำ ICSI อะค่ะ รอบสุดท้ายเลยนะ เอได้ไข่3ฟอง แล้วก็วันนี้นะคะ เอได้ตรวจเลือดไปด้วยนะ ว่าเออะ อายุรังไข่ตอนนี้เอ เป็นประมาณอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งที่แล้วที่เอตรวจอะอายุรังไข่เออะ เท่ากับคนอายุ 42 แต่ว่าวันนี้เอาเลือดไปเดี๋ยวจะเช็คอีกทีนึงนะคะว่าอายุรังไข่ของเอตอนเนี้ย มันเท่ากับคนอายุกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ กะปิ กะปิกินแบบ กะปิกินไม่โอเคมากเลยอะแต่เราจะไม่ใส่เยอะมากนะคะ ใส่พอให้มันแบบเค็มๆหน่อยนึง <laughs> กะปิ หุย ถ้ากระดมจะโอเคป่ะ <laughs> ฉะนั้นนะคะก็การทำลูกของเอในครั้งนี้เดือนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอกับทากะด้วยนะคะ ว่าจะเก็บไข่ได้กี่ฟองจะสามารถใส่ตัวอ่อนได้ในเดือนนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนค่าใช้จ่ายที่เอใช้ไปวันนี้นะก็ ค่าหมอในโรงพยาบาลนะคะ 20,000 เยนประมาณ 7,000 6,000 7,000 บาท แล้วก็ค่ายาด้วยอีก 7,000 เยน วันนี้ก็ใช้เงินไปประมาณ เกือบ 10,000 บาทนะคะ ในการเตรียม ทำอิกซี่ครั้งนี้โอเค เดี๋ยวเอเบา เดี๋ยวขอเบาไฟก่อน นี่ เป็นประมาณนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้เอชิมแล้วรสโอเคเลยค่ะ รสอร่อยอยู่ เอทำไม่เยอะนะ เพราะว่า คิดว่ากินแค่แบบหายยากเฉยๆอะค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ นิดหน่อย กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเอใส่เป็นชิ้นๆนะคะ เพราะว่าอยากเคี้ยวกุ้ง หอมแดง หอมแดง หอมแดงชอบใส่หมดเลยแล้วกัน ส่วนผสม โอ้ยหอมแดงใหญ่ไป ออกมาคือแบบ โอ้ยน้ำลายไหลจ้า มะม่วงอันนี้ดีมากเลยค่ะ มันเม็ดแบบอย่างเงี้ย เม็ดบางมาก เม็ดเล็ก เนี่ยแล้วก็หั่นอย่างเงี้ยค่ะ จะใส่จาน แซ่บๆเลย นี่ค่ะน้ำปลาหวานนะ เดี๋ยวเรามาตัก หก <laughs> หกจ้า หกจ้า ทุกคนทากะกลับบ้านมาแล้วค่ะ นะจ๊ะ ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊า ไม่ได้นัดจริงๆนะเนี่ย มาได้เวลามากใช่เอจังทำมะม่วงเสร็จทากะมาจริงๆเอจังบอก เป๊ะมาก
มา
อาย
โอ้ย
อะไร
グリーン。
กินกะปิมาเร็วๆเจ๊เจ๊เจ๊ いただきます
いただきます。
อุ้ย เอจังก็ยังไม่ได้กินเลยเลยค่ะ
ครับ
กินตอนนี้
ครับ
มันจะออกเผ็ดนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็เลยระวังนะ
ครับ
อ่ะ มะม่วงเปรี้ยวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ชิมก่อน
จิ้มมะม่วงก่อน
อ่ะชิมจิทากะจิ้มอันนี้ง่ายอันเล็ก <laughs> อันนี้สวยๆเฉยๆ
อืม อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวปกติเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ดีแล้วใช่ไหม
กินอันนี้ต้องเปรี้ยวใช่
ดีแล้วใช่ไหม
อืม อุ้ยมันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่เลยอะทุกคน กินก่อนนะ อืม ไม่ค่อยเหนียวอะ ดูสิดู อืม แล้วก็ ไม่เหม็นเลย อืม
じゃあ、タカもいただきます。
อืม
本当にชิมเร็วนะ
อืม อืม อะไร เหม็นไหม
โอ้
เผ็ดไหมเผ็ดปะ
โอ้ เป็ดสองอย่าง
ทำไมอะ อืม อืม กินหอมแดงสิ
โอ้น้ำลายเยอะ
อืม กินหอมแดงด้วย อืม อืมเกิน
อ่ะจิ้ม
ทุกคนเอยังไม่ได้ท้องนะคะ
ไอ้กิน
อันนี้ยังไม่ได้ท้องนะ <laughs> เดี๋ยวบางคนเข้าใจผิด ยังไม่ท้อง ยังไม่ท้อง โอเค โด
はい、ごちそうさまでした。
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ไหมอ่ะ
อืม
ไม่เลยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
おいしい。
ทำไม บอกมา
โง่ปีนาตากาไม่เคยกิน
อืมถ้าค่ะไม่ค่อยชอบกะปิค่ะ
กินกี่ครั้งก็เหมือนกัน
อืม
ข้าวผัดกะปิมีไหม
มี
มีใช่ไหมเคยเห็น
อืม
แล้วก็ใช้อะไรนะประมาณปกติ บาง
น้ำตาลกับกะปิ
อืม
ไหนวันนี้อิกซี่เป็นไงบ้างไหนเล่าเพื่อนๆหมอว่าไงบ้าง
เอ้า อืมเอ๊ะจำประมาณอธิบายยัง
อืมนิดหน่อย
แต่ก่อนแต่ว่าเป็นข้ามผู้หญิงลำบากครับ อืม
ผู้หญิงลำบากกว่า
อืม เพราะว่าต้องไปซีเรียทุกวัน
อืม
ตั้งแต่มาตรงนี้
อืม
ถ้ากลับไปขับรถพาไปให้
อืม
อืม 大丈夫。
ค่ะ ก็อย่างที่ทากาบอกนะคะ เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เราจะมีโอกาสนะคะ ถ้ามีข่าวดียังไง
うん。
มีอะไรอัปเดต
うん。
เกี่ยวกับการทำอีกที่ครั้งนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะ
はい。
โอเคนะคะ ทากะ มิงมิงมิงกะปิแล้วก็เลย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อร่อย เธอจะมาเหม็นของฉันได้ยังไง
กินต่อไป
<laughs> เย้โอ้ย